นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเจ้าเยียนำโชคเป็นพ่อพันธุ์หลักนะครับ เป็นพ่อพันธุ์หลักที่ ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวอื่น ตอนนี้ผมใช้พ่อไก่อยู่3ตัวนะครับ3ตัวด้วยกัน เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็พามาชมเจ้าเยียนำโชคก่อนนะครับ ก็ ทับไว้หลายแม่นะครับ ตอนนี้ ก็จะมีชุดที่แบ่งไปบ้างนะครับ ชุดลูกตอนนี้นะครับ ผมมีชุดลูกแบ่งอย่างเดียวนะครับ จะเป็นชุด2เดือนนะครับ ชุด2เดือนก็มีวันนี้นะครับ วันนี้ก็เตรียมตัวจัดส่งนะครับ เตรียมตัวจัดส่ง จะเป็นชุด2เดือนนะครับ2เดือนหน่อยๆนะครับ ร่างกายยังแข็งแรงสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ เป็นพ่อไก่ที่จ่ายลูกกระดูกโครงสร้างดีอีกหนึ่งตัวนะครับ เจ้าเยียนำโชคสายไหนนะครับ สายไหน ตัวนี้เป็นมหานครแสนกลมูสดำนะครับ103 กิโล 2นะครับ เป็นไก่ เบอร์แข้งดีอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นไก่ แข้งหน้าดีเหลี่ยมดีนะครับ วิ่งออกใกล้ๆนะครับ ฉลับออกวิ่งออกใกล้ๆแล้วก็เป็นไก่ที่ว่าเหลี่ยมจัดนะครับ อีกหนึ่งตัว แล้วจ่ายลูกออกมา ชุดที่ว่าแบ่งไปแล้วครับ ก่อนอันนี้ก็มีผลงานหลายตัวนะครับ แต่ ช่วงพักหลังๆมานี่เราจะ มีแค่รุ่น2เดือนนะครับ รุ่น2เดือนแล้วก็ เป็นลูกไก่เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทับไว้หลายแม่นะครับ กำลังไข่ก็มีกำลังฟักอยู่ก็มีนะครับ ก็เป็นไก่ที่จ่ายลูกสวยแล้วก็จ่ายลูกแข้งดีอีกหนึ่งตัวนะครับ บรรยากาศช่วงเช้าๆก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ชุดนี้เนี่ยมันยังไม่ได้กกไข่นะครับ ก็จะมีบางตัวบางชุดที่กกไข่อยู่นะครับ แล้วก็บางชุดนะครับ บางชุดผมก็จะเอาไข่เข้าตู้ฟักนะครับ เข้าตู้ฟักก็ ประหยัดเวลาได้นะครับ ให้แม่ไก่ได้ พักผ่อนนะครับ ไข่อย่างเดียวไม่ต้องฟักนะครับ เอาเข้าตู้ฟัก ใช้งานได้ดีนะครับ ตู้ฟัก นี่ครับสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมใกล้ๆนะครับ ครับ พาชมใกล้ๆนะครับ เจ้าเยียนำโชคนะครับ เป็นไก่เป็นพ่อไก่เบอร์แข้งดีอีกหนึ่งตัวนะครับ สวยมาก ถ้าท่านใดสนใจลูกนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ นี่ครับ ผมแบ่งลูกคู่ละ1ใบเทานะครับ คู่ละ1ใบเทาไม่ล้มส่งนะครับ เป็นไก่อายุประมาณ2เดือนนะครับ แข็งแรงแล้วนะครับ โตแล้ว ก็ เอาไปเลี้ยงต่อได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วง เช้าๆของวันนะครับ ทักทายกันนะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุดลูกของเขานะครับ เดี๋ยวผมพา ชมชุดลูกนะครับ ครับ ชุดนี้จะเป็นชุดลูกนะครับ จ่ายลูกได้กระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ ชุดนี้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพี่ที่ชัยภูมิหรือเปล่าที่ปิดไปนี่ครับ ส่งวันนี้นะครับ4ตัวเลย เป็นกระดูกโครงสร้างดีมาก จ่ายลูกกระดูกดีมาก ครับ แล้วเหมือนออกมาเหมือนพ่อมากนะครับ นี่ครับ ชุดนี้นะครับ อย่างชุดนี้ผมแบ่งคู่ละ1ใบเทาไม่รวมส่ง เอาไปก็เลี้ยงต่อได้สบายเลยนะครับ เพราะว่า โตแล้วนะครับ แข็งแรงมาก สมบูรณ์มาก ไม่มีตำหนิเลย ก็ประมาณนี้นะครับ เจ้าเยียนำโชคนะครับนี่ครับสำหรับท่านใดที่สนใจสายพันธุ์นะครับ ทักทายเข้ามาได้ครับ สวยๆเลย